ลุงปอได้แลคลิปของสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องต่อยกับนิโคนะครับ ก็เห็น จุดอ่อน จุดเด่นของนิโคลแล้วก็จุดอ่อนของ สิทธิชัยนะครับ ลุงปอเข้าใจว่าสิทธิชัยไม่ได้เตรียมตัวมา คิดว่า จะชนะนิโคลนะครับ แต่ว่าพอเจอกันจริงๆนิโคลเปิดเกมบุกเข้ามา ใส่สิทธิชัย นะครับ แล้วก็สิทธิชัยก็ไม่ได้เตรียมแผนนะครับในการรับมานะครับ อาวุธนำอาวุธหน้านี่ไม่เห็นออกเลยนะครับ โดยเฉพาะลูกเย็บซ้ายเย็บขวานะครับเย็บขวาสิทธิชัยนี่ เป็นมวยถนัดซ้ายนะครับเอาขวาออก ลูกเย็บขวาไม่มีนะครับ แล้วก็ลูก พันมาลาลูกซอกนะครับ ซอกนำมาซอกขวานำไม่มี นะครับแต่ว่าลูกที่ป้าไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะว่านิโคลนี่ก็ ตั้งใจจะ เข้ามาต่อยนะครับใช้มัดนำมัดชุดนะครับที่เขาเด่นเด่นแล้วมัดชุดนะครับ ก็มีมัดอัปเปอร์คัตนะครับตัดลำตัวนะครับที่เห็นที่สิทธิชัยแพ้นอกก็คือ ลูก อัปเปอร์คัตซ้ายนะครับเป็นลูกนำ ตัดลำตัวนะครับสองครั้งนะครับ โดนซี่โครงนะครับสิทธิชัยก็ลงไปนอนนะครับ